สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube ทุกคนเลยที่ เลื่อนมาเจอคลิปนี้หรือว่ากำลังรับชมอยู่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้อุดร ชาแนล นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมเกี่ยวข้าวนาปรังนะคะ แปลงที่สองของปีนี้นะคะ ปีหกหกนะคะ ปีนี้ข้าวไม่เยอะนะคะ ไม่มีลูกค้าเลย แทบไม่มี เกือบจะไม่ออกเกี่ยวแล้วนะคะ ก็ออกมาเก็บแค่ลูกค้า ประจำทุกปีนะคะ ที่เขาทำทุกปีก็ไม่เยอะนะคะ ปีนี้น้อยมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าปุ๋ยแพงและข้าวก็ถูกด้วยนะคะ ทำแล้วบางเจ้าเขาก็ไม่ได้ทุนคืนก็มี บางเจ้าทำแล้วได้กำไรก็มีนะคะ ก็วันนี้เราให้ชมคลิปยาวๆนะคะ แปดถึงเก้า นาทีเลย คลิปเสียงสดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ถึงแบบว่านานๆทีจะได้ลงคลิปเนาะ แล้วก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็รับชมยาวๆนะคะ ปีนี้เราเพิ่มเติมชุดแต่งอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุด ยิงลมหัวเกี่ยวนะคะ ขึ้นหัวเกี่ยวนะคะ เพิ่งจะติดตั้งเสร็จก็ได้ลงเกี่ยวเลยนะคะ ชุดยิงลมหัวเกี่ยวนะคะ เวอร์ชั่นเพิ่มเติมปีนี้นะคะ รถเกี่ยวแต่งของเรา รถเกี่ยวแต่งทีมงานหนุ่มรถเร่นะคะ แปลงนี้ข้าวหนามาก ได้ใส่เกียร์ เอ็ม นะคะ วิ่งเกียร์ไฮไม่ได้ ข้าวล้นตะแกรงค่ะ ต้องค่อยๆไปให้ข้าวลงตะแกรงให้ทันนะคะ แปลงนี้เราเกี่ยวอยู่ประมาณสามไร่ครึ่งหรือเปล่า สามไร่ครึ่งนี่แหละ ได้ข้าว เต็มกระบะคอกพอดีนะคะ ไมตี้ เอาไปขายสดได้ สามตันห้านะคะ เทคนิคการเข้ามุมของแต่ละคนนะคะ คนขับก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะพยายามเก็บมุม ปาดมุม ให้กว้างที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่เหยียบข้าวตอนเลี้ยว พยายามเก็บงานตรงขอบคันนาให้ได้ ดีที่สุด เยอะที่สุดนะคะ นี่นะคะ ข้าว ข้าวสวยมากแปลงนี้ ได้เม็ดเยอะมากๆ เก็บเอาไปไม่หมดนะคะนี่ เต็มกระบะคอกพอดีหลังเต่าไปขายนะคะ ได้สามตันห้า ดูฟางค่ะ เจ้าของนาจะอัดฟางก็เลยเกี่ยวให้สวยๆเลยนะคะวันนี้ ดูข้าว สวยมาก ก็จะวนซ้ายนะคะ เก็บงานเอาซ้ายเข้านะคะ เพราะว่ามาฝั่งขวาเลยติดต้นไม้ เนี่ยแล้วก็จะพยายาม เก็บขอบคันนาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ขอบคันนาแล้วก็มุมนะคะ เข้ามุม เก็บงานให้ดีที่สุด ให้เรียบร้อยที่สุดนะคะ รถเล็กคล่องตัวไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเก็บ วันนี้ก็ดูกันยาวๆนะคะ แปดนาทีกว่าเกือบเก้านาทีอะค่ะ
ยังว่าพลาดดีคักสันดอก หูจักเฮ็ดสันดอก สามอุ้มเครื่องใส่นี่ สามอุ้มเครื่องเกือบสี่อุ้ม เบิด บ่เต็มสามอุ้มดอก ข้อยว่าบ่เบิดหาไร ปีนั้นเราได้หาอุ้มเครื่องพุ่นเนาะหาไร
เดินถ่ายคลิปนะคะ ข้างรถ วันนี้เราใส่เกียร์ เอ็ม นะคะ ใช้เกียร์ เอ็ม ในการเกี่ยวนะคะ ใส่ไฮไม่ได้ ข้าวล้นตะแกรงค่ะ ใส่เกียร์ เอ็ม ค่อยๆเก็บ ใส่เกียร์ เอ็ม เดินตามจะไม่ทันเลย <laughs> ได้วิ่ง กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะคะ แปลงนี้ทุกปีค่ะ ข้าวสวย ตรงนี้จะมีลูกค้าสองเจ้านะคะ อีกเจ้าหนึ่งจะนัดวันที่ยี่สิบข้างกันนะคะ เจ้านั้นห้าไร่จะได้ข้าวประมาณห้าอุ้มกว่าๆนะคะ ทุกปีค่ะนะ นาปีก็ได้เยอะเหมือนกัน นาปังก็ได้เยอะนะคะ เจ้าอีกเจ้าหนึ่งวันที่ยี่สิบเนี่ยเราจะมาเกี่ยว ดูบอดี้ คนชอบแต่งรถนะคะ แต่ง แต่งไปทุกที่ทุกจุดน่ะ แต่งหมด คนชอบแต่ง รถแต่งทีมงานเราก็จะเกี่ยวรอบประมาณนี้นะคะ เน้นประหยัดน้ำมันค่ะ แต่งมาประหยัดน้ำมัน แต่งแพง แต่ว่ามันก็คุ้ม ดูฟางค่ะ ฟางสวย เราไม่ได้ทำฟางหล่นตรงกลางเหมือนกับคันอื่นๆนะคะ ตรงนี้ ไม่ได้ลงหล่นตรงกลางนะคะ ฟางของเรา เราจะเหลือๆไว้ให้แท็กรถเกี่ยวเหยียบอยู่อีกนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้เราก็ทำคลิปแบบยาวๆ ยาวมากๆ น่าจะยาวกว่าทุกคลิปนะคะ แล้วก็พาก พากไม่ค่อยเก่งนะคะ เหมือนจะหลับเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เราจะได้ลงคลิปรถเกี่ยวแค่ช่วงเกี่ยวข้าวนาปังและก็นาปี ว่างจากเกี่ยวข้าวแล้วก็จะไปส่งแกบดำแล้วก็วิ่งรถดำนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ